โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกบวกรีวิว add-on อะไรก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ก็ทุกคนก็น่าจะรู้นะครับ ดูจาก หน้าจอของผมนะฮะ ก็เป็น add-on ที่จะทำให้เราเนี่ย เหมือนในคอมมากยิ่งขึ้นนะฮะนี่ฮะ ดูจากหน้าจอก็น่าจะรู้นะฮะ ก็ add-on ที่ผมไปเจอมามันค่อนข้างที่จะเฟี้ยวนะฮะ ก็มาดู add-on กันดีกว่าครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงกันไปบ้าง มันก็ไม่เชิงว่าเป็น add-on ครับ มันเป็นแบบ resource pack มากกว่านะฮะ โอเค ก็ผมจะแจกไว้ 2 ตัวนะ ที่จริงมันมีหลายตัวมาก ผมจะแจกที่ผมใช้ในคลิปนี้นะฮะ2ตัวครับ ผมใช้ 2 ตัวเลยนะ โอเค ก็มาดูที่แบบ setting กันก่อนเลยครับ นี่ดูที่การตั้งค่านะฮะ นี่ก็จะเป็นเหมือน ในคอมเลยนะฮะเนี่ย การตั้งค่าโปรไฟล์อะไรอย่างเงี้ยฮะ นี่มีภาษาด้วยฮะ นี่ภาษาแบบนี้เลย เหมือนใน PC เลยครับ นี่ control กดทัชนะฮะเนี่ย นี่ฮะ ประมาณนี้เนี่ยไซส์ปุ่มนะนี่ ก็มันจะปรับง่ายมากฮะ นี่ ตัวนี้ก็เป็น resource pack นี่ครับ นี่ 2 ตัวนี้เลยที่ผมใช้นะฮะ นี่ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะฮะ นี่เห็นไหมเหมือน PC มากครับ นี่ก็เสียงครับ เสียง นี่ฮะก็จะประมาณนี้ฮะ นี่ก็ระยะการมองเห็นนะฮะ นี่ระยะการมองเห็น ผมจะปรับไว้ประมาณ70ประมาณนี้ ก็นี่ก็ เป็น store store ก็โอเคเรา ลองไปดูที่สร้าง map นะฮะ นี่ เหมือนคอมป่ะ นี่ New World นี่ก็จะมีการสร้าง map นะฮะ นี่ ผมจะสร้าง map เลยนะ เดี๋ยวผมจะสร้างแบบ เอาชีวิตรอดเลย นี่กดสร้างไหมครับ ปึ๊บ โอเค ก็เป็นสร้าง map แบบนี้นะ ที่จริงผมลงไอเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ฮะ นี่ฮะ เฟี้ยวไหมเหมือนใน PC เลย ก็เฟี้ยวอ่ะ นี่มันก็เริ่มขยายให้เต็มช่องสี่เหลี่ยมนะฮะ ประมาณนี้เลย โอเค นี่ก็มาแล้วครับ นี่เป็นที่เรียบร้อย ผมรู้สึกว่า ภาพ ในเกมมันรู้สึกมันจะเปลี่ยนแปลงป่ะวะดูดิ ดูพวกดินอะไรเงี้ย มันรู้สึกว่า เหมือนใน PC มากขึ้นนะครับ โอเค ถ้าใครอยากให้มันเหมือน PC มากขึ้นก็ให้มาปรับตรงนี่ครับ นี่ฮะ ชาร์จแล้วก็ปรับตรงไหนนะ นี่ นะครับ ตัวนี้ครับ Speed Control อะไรสักอย่างนะ กด on ครับ นี่ นี่ครับนี่มันก็จะมี รูปเครื่องหมายบวกขึ้นมาครับเนี่ยมันจะเหมือน PC มากขึ้นครับ นี่ ก็สิ่งที่เปลี่ยนไปมันก็จะอยู่ตรงนี้ครับกดตรงข้อความเนี่ยตรงพิมพ์คำสั่งครับเนี่ยมันจะเหมือนคล้ายๆ PC นะฮะ เนี่ย นี่ ลองพิมพ์ปุ๊บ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 มั่วๆไป นี่ก็จะประมาณนี้ฮะ ตรงช่องพิมพ์ก็จะเปลี่ยนไปนะฮะ โอเคแล้วก็มันจะมีแบบ ไอ้ตรงนี้นะฮะเนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นแบบ ยังไงอะที่ ดูของอะไรสักอย่างนะฮะนี่ มันก็จะเปลี่ยนไปนะฮะโอเคครับก็มาดูสิ่งที่เพิ่มเข้ามาใน add-on นี้ครับ มันจะมีตรงนี้ด้วยนะฮะ ตรงนี้ครับ ไหนนะ ตรง <laughs> ผมกดอะไรเนี่ยตรง setting นี่ฮะมันก็จะมีตรงนี้ฮะให้มองมามุมขวาครับ มุมขวาจากมันจะเป็นรูป ฟันเฟืองแล้วก็ลงมาอีกมันจะเป็นรูป หน้าแล้วก็มีอะไรแบบนี้ครับ ให้เรากดไปครับปุ๊บมันจะเป็นการเปลี่ยนมุมมองเลยนะ นี่เป็นการเปลี่ยนมุมมองแบบ เร็วเลยฮะเราไม่ต้องกลับไปเปลี่ยนใน setting อะไรให้ยุ่งยากครับแค่กดเข้ามาตรงนี้ ปุ๊บแล้วก็กด เนี่ย setting ปุ๊บแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เลยแล้วกดกลับนี่ เปลี่ยนเร็วมากนะโอ้ค่อนข้างที่จะดีมากนะ การเปลี่ยนมุมมองเลย โอเคแล้วก็เวลาเรา เลือกของครับนี่มันจะเปลี่ยนเป็นเหมือน PC เลยนะนี่ นี่รถเฟี้ยวนะมันจะเปลี่ยนเหมือนใน PC เลย นี่ครับ นี่ก็จะประมาณนี้ฮะ นี่การเลื่อนของอะไรนี้เหมือน PC เป๊ะฮะ นี่การใช้คำสั่งครับ ครับฟังเอ้ยครับ game mode game mode แล้วก็ S ครับเอ้ย S นี่ปึ๊บนี่ประมาณนี้ฮะ นี่ของ ประมาณนี้ฮะ ที่จริงมันจะมีแบบ ตรงด้านข้างฝั่งขวานะฮะแถบขวามันจะเป็นแบบ เหมือนเป็นที่ดูสิ่งของว่าครับยังไงฮะที่จริงมันมีนะแต่ว่า ผมลงอีกตัวหนึ่งไง โอเคเดี๋ยว มันก็เลยไม่มีฮะ ผมลงอีกตัวหนึ่งไงมันก็เลยไม่มีด้านข้าง เนี่ยแบบเนี้ยด้านข้างโอเคเดี๋ยวผมไปลงให้ดูว่า ด้านข้างเป็นยังไงฮะ โอเคครับตอนนี้ผมก็ไปลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ไอตัวนี้ที่ผมใช้ก็มันจะชื่อว่า เนี่ยมันจะชื่อว่าแบบนี้นะ เนี่ย UDX Mix Set UI อะไรสักอย่างนะครับ PVP นะฮะแบบนี้นะ นี่ ชื่อมันก็จะประมาณนี้เลยครับ โอเคนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ผมใช้ในคลิปนี้ รีซอร์แพ็ก เนี่ยฮะ และตรงนี้มันจะบั๊กฮะ <laughs> ผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะมันบั๊กตรงเนี้ยจะเป็นสีชมพูดำอ่ะ ให้เรากดเข้าไปครับปุ๊บนี่มันจะมีด้านข้างขึ้นมาครับเนี่ย แบบว่า craft ยังไงบ้างฮะอะไรเงี้ย แต่บางอันมันก็ไม่บอกนะว่า craft ยังไงแต่อันนี้ก็บอกนะเนี่ย craft ยังไงบ้างอะไรเงี้ย ขึ้นมา เนี่ย ประมาณนี้ฮะด้านข้าง แต่ส่วนมากมันก็ไม่บอกนะว่า craft ยังไงบ้าง เนี่ย นี่ เฟี้ยวๆแบบนี้เลยฮะ เอาไว้ดูครับว่ามัน craft ยังไงอะไรเงี้ย เนี่ยก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับ add-on นี้ ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่มันจะเปลี่ยนให้มันดู เหมือนใน PC มากขึ้นแล้วมันจะแบบได้อรรถรสนะฮะ มันจะเล่น สนุกขึ้นนะฮะแล้วก็ข้อดีมันก็มีนะคือว่าเปลี่ยนมุมมองเร็วนะฮะ เนี่ย เปลี่ยนเร็วมากนะนี่ โอเคก็จะประมาณนี้ฮะสำหรับ add-on ที่ทำให้เหมือนคอมมากขึ้นนะ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปหน้าผมก็จะใบ้มาครับก็คือ ผมจะ ลง add-on Free Fire นะฮะที่อัปเดตใหม่ฮะ มีคนคนหนึ่ง ในชุมชนนะที่ผมโพสต์ไปเขาเอาลิงก์มาให้ผมนะ แล้วผมลองไปเล่นดูก็แบบ โอเคครับ ก็น่าสนใจมากเลยฮะอัปเดต ใหม่ฮะโอเค ก็ add-on นี้ <laughs> ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ฮะพูดมากเกินไปละ เจอกันคลิปหน้าครับ